เรามารู้จักหวยเกษียณกันนะครับ ปกติแล้วนั้นการซื้อหวยกับเรื่องของการออมนั้นเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้นั้นกระทรวงการคลังกำลังจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่มานะครับ เรียกว่าหวยเกษียณ หวยเกษียณนะครับ ก็จะมีแนวคิดว่าให้คนที่ซื้อหวยนะครับ หรือว่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในแต่ละงวดเนี่ยนะครับ สามารถที่จะออมได้ด้วย โดยเป็น เรื่องของการออมนะครับ กับเรื่องของการชิงโชคนั้นดูว่าจะเป็นเส้นทางขนานกันนะครับ ดูจะไม่ค่อยจะเกี่ยวข้องกันเท่าไหร่ แต่ว่าล่าสุดนั้นกระทรวงการคลังนั้นจะทำให้2เรื่องนั้นเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ เพราะว่าจะช่วยให้คนไทยนั้นสามารถที่จะออมไปด้วย แล้วก็สามารถที่จะเสี่ยงโชคไปด้วย ถ้าเกิดว่าเรา ดูนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เรามักจะเสียเงินไปนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ถูกเนี่ยก็จะเงินก็จะเป็นศูนย์ไปเลยนะครับ แต่สำหรับแนวคิดของหวยเกษียณ จะสามารถที่จะเอาค่าซื้อหวยเนี่ยนะครับ เก็บออมไว้ในกองทุนการออมแห่งชาติ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เมื่ออายุ 60 ปีก็สามารถเอาเงินที่เราซื้อหวยไปเนี่ยครับ ตลอดชีวิตที่เราทำงานมาเนี่ยนะครับ ไปเบิกเป็นเงินเกษียณได้ แบบนี้นะครับก็จะเท่ากับว่าได้ลุ้นทั้งรางวัลแล้วก็ได้เงินเกษียณด้วยนะครับ ซึ่งรางวัลที่จะได้ในแต่ละสัปดาห์เนี่ยคือรูปแบบนะครับ จะมีการเปิดให้ซื้อหวยนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันกอช. ซึ่งราคาก็ประมาณ 50 บาทนะครับ แล้วก็จะคล้ายๆกับรางวัลที่ออกมาเนี่ยก็จะมีให้รางวัลให้ลุ้นทุกสัปดาห์นะครับ ให้ลุ้นทุกๆวันศุกร์ ซึ่งออกมาเนี่ยก็จะ รางวัลสูงสุดนะครับ จะรางวัลละ 1 ล้านบาท 5 รางวัลด้วยกันต่อสัปดาห์ แล้วก็มีรางวัลรองลงไปนะครับ ก็คือรางวัลละ 1,000 บาทนะครับจำนวน 10,000 รางวัล ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าดูแล้วเนี่ยก็ใช้งบประมาณนะครับ ในการที่จะมาออก หวยออกสลากสำหรับวัยเกษียณเนี่ยนะครับ ที่เป็นการออมไปเนี่ยก็ใช้งบประมาณ 780 ล้านบาทต่อปีนะครับ หรือว่าสัปดาห์ละ 15 ล้านบาท ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนออมนะครับ แต่ละคนก็สามารถที่จะซื้อหวยการออมหวยเกษียณเนี่ยนะครับ ได้เดือนละไม่เกิน 3,000 บาท ต่อคนนะครับ ต่อเดือน จะไม่ให้ซื้อเกินนี้นะครับ แล้วก็เงื่อนไขนะครับ ตอนนี้นะครับก็ต้องดูว่ากระทรวงการคลังนั้นจะไปทำเรื่องของกฎหมายก่อนนะครับ ต้องแก้กฎหมายของกอช.ก่อนนะครับ ให้สามารถที่จะ ออกสลากแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้เป็น แอปพลิเคชันให้คนมาซื้อหวยได้นะครับ ซึ่งก็คงต้องรอไปถึงปีงบประมาณหน้านะครับ แต่ว่า ตอนนี้เรื่องของแนวคิดเรื่องของ อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วก็ตกผลึกแล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หวยเกษียณนั้นน่าสนใจหรือไม่นะครับ ยังไงก็รอติดตามข่าวจากกระทรวงการคลังนะครับ ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยงวดแรกเนี่ยจะซื้อได้เมื่อไหร่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับ กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวไว้ผมเล่าให้ฟังนะครับสำหรับความคืบหน้าของข่าวที่น่าสนใจแบบนี้ เพราะอยากให้ทุกคนรู้ทันข่าวไทยทันข่าวโลก วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ